กเกษียณไม่ใหม่ครับผมเป็นข้าราชการนี่เป็นเป็น,ผ,นผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อํานวยการนะฮนะนี่ขนาดผู้อำนวยการยังต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะไม่ใช่นักการนะฮะแต่ว่าพอกเกษียณปับ๊บแหมมันพอสักสามเดือนให้หลังเท่านั้นมันเริ่มปวดที่เข่านะกี่ข้างครับเออเสียวก่อนข้างข้างขวามาก่อนนะอืมก็ยังทนอยู่นะนึกว่ามันอาจจะผิดท่าผิดทางอะไรเงี้ยพอหนักขึ้นมาย้ายมาข้างซ้าย แล้วก็เป็นนานอากาศไม่ค่อยดีแม่บ้านก็เลยบอกว่าพี่ลองไปเช็คดูที่ว่ามันมันมันปิดปวดเพราะกินยาพาราแล้วมันก็ไม่ไม่หายปวด,ดอ่าฮะอยากแค่ปวดไม่ดีขึ้นอ่าก็ไปคุณลุงอยากรู้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์รมผมก็เอาเอ็กกเอ็กแป๊บเดียวก็ได้ฮะสองข้างเลยสองข้างเลยครับอ่าออกมาก้าว<ห>ฟรีมาดูแล้วหมอคุณหมอก็ชี้ว่าคุณเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมข้างบนข้างล่างสองข้อเนี่ยมันไม่มีอะไรขั้นกลางเลยขั้นกลางเลยเสื่อมแน่นอน แล้วผมก็ถามทํำยังไงเขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขั้นต้นนี่ก็เอายาไปทานก่อนนะแล้วไปต้องไปเอ็กซ์ไปทำกายภาพบําบัดด้วยหมอ,อกายภาพบําบัดก็ให้อุปกรณ์ช่วยชีวิตก็คือสนับเข่าสองข้างแล้วก็ซัพพอร์ตหลังตอนหลังไปทำไอ้สแกนแม่เหล็กอีกเพราะว่ามันมีอาการเสียวผิดปกติครับก็เลยได้มาอีกหนึ่งโลกก็คือกระดูกหลังทับเส้นกประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับผม ผมก็มานึกแล้วอาเอ๊ะเรานี่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองอะไรบ้างหรยจะฝากชีวิตไว้กับหมอโรงพยาบาลอย่างเดียวหรือนะครับจากนั้นมาผมก็อันน่ะเดี๋ยวนี้มันมีปรมาจารย์ในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอาจารย์กูะกูเกิลนะฮะนึกอะไรไม่ออกบอก Google อผมก็เปิด Google เลยข้อเข่าเสื่อมได้สัมผัสได้ทดลองทดลองครับไปม,มีอะไรดีวันนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์ถักรผลงานของอาจารย์มา มาปั๊บเย็นคุณต้นก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงนะนะเราก็ทานพอเช้าวันที่หกตื่นเช้าตามปกติมาเอ๊วันนี้ขามันเบาๆก็ลองลงแบบไม่เอามือเท้าเราบันไดหนึ่งเอ๊อได้ฮะ,ะสองสามได้พราสามสี่ห้าไดคุณต้นเอ้ยนะเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่จากที่เราหดหูในหัวใจเนี่ยนะ ผมลงไปว่มาผมก็ผมเผลอตัวจริงๆผมไปนั่งเอามือลูบหกวันเองเนะหกวันครับวันที่หกฮะแล้วที่สมองผมนั้นมันแล่นไงพอเราหายปั๊บแล้วก็นึกถึงญาติโกโหติกาเพื่อนต่างชเขามีปัญหาก่อนหน้าเราเออผมคิดแบผมพูดเลยบอกก่าแม่บ้านนี่ถ้าไอ้นี่มันดีจริงนะปีพี่มีพ,พ,พี่น้องรู้คนรู้จักที่ไหนเนี่ยผมก็จะแจกให้กินหมดเลยไปหากินไม่กินกินก่อนไม่กินก่อนหายเอาตังค์คืนมากินไม่หาย โอเคเอาของคืนมาก็ฝากพี่น้องก็แล้วกันนะว่ามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับเหมือนที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ก็คือพยายามเสาะแสวงหาเป็นทางเลือกให้กับคนที่เขามีปัญหาใครไม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมไม่รู้หรอกว่ามันทรมานขนาดไหนทีนี้ก็ฝากอย่างนี้ว่านะเราเป็นทางเลือกนะผมรับประกันเรื่องของตัวนี้ตัวเรื่องของอันตรายมันเป็นข้างเคียง ผลข้างเคียงมันไม่มีจริงๆ,งๆนะครับหรือแ,แต่หายกับไม่หายนะครับแต่ผมว่าถ้ามีวิหนัยหายทุกคนครับผม